ของศาลจังหวัดอุดรธานี ออกให้ที่คควาย 1179/2568 ในวันที่ 11 มิถุนายน 2568 โดยมอบหมายร้อยตำรวจเอกพิเชษฐ์ โคตรบุตรพร้อมพวก ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสมควรให้มีการให้ค้นบ้านเลขที่ 397 หมู่ 13 ตำบลกุมภวาปี อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เพื่อพบและยึดสิ่งของที่มีไว้ความผิดซึ่งใช้ในการผิดหรือได้จากการกระทำผิดซึ่งเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งจะเป็นพยานประกอบการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณาหรือเป็นความผิด หรือได้ใช้หรือตั้งใจในการความผิด โดยให้ค้นบ้านเลขที่ 397 หมู่ 13 ตำบลกุมภวา อำเภอกุมภวา จังหวัดอุดรธานี ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา ดังภาพบ้านเลขที่ ดังกล่าวนะครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาพี่ตรวจค้นเลยนะครับ